คือตรงนี้เป็นประตูระบายน้ำเขาจะไม่ได้เรียกอ่างเก็บน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยจะมาจากสองทาง คือทางนี้ คลองฝั่งนี้จะมาจากอ่างคลองกลางกับอ่างวังบอน แล้วก็ รับน้ำธรรมชาติด้วยน้ำป่าน้ำเขาที่ไหลลงมา ส่วนฝั่งนี้ก็จะมาจากอ่างเก็บน้ำเขาไม้ป้อง
มาร
รวมที่นี่
มาลงที่นี่
ครับ
อ๋อ แล้วระดับน้ำที่มันมารวมกันมันมีระดับที่ สูงมาก ปกติไหมพี่หรือว่า
ก็คือถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ10 เมตรหน่อยๆไม่เกิน11คือระดับเก็บปกติ
แต่ครั้งนี้มันสูงมากกว่าปกติถึงกี่เมตรพี่พอ
ตอนนี้ระดับอยู่ที่12 เมตร
2 เมตร
มันเกินระดับแต่ว่ายังรับได้อยู่
ยังรับได้อยู่
นะครับยังรับได้อยู่แต่ถ้าซ้ำมาอีกก็ แย่
แล้วน้ำจะไปทางไหนบ้างครับเนี่ย
คือตรงนี้ก็จะผ่านวัดโพธิ์ปากพี
วัดโพธิ์ปากพี
ใช่ครับ แล้วก็แต่ปลายทางมันก็ยาวแต่สุดท้ายก็จะไปลง แม่น้ำบางปะกงอะไรเป็นพวกปลายทาง
เพราะว่ามากลางคืนอ่ะ
บางคืน
มากลางคืน ตื่นขึ้นมาน้ำเต็มบ้านแล้ว
อ๋อแล้วได้รับความเสียหายอะไรบ้าง
ก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ
เพียงแต่อยากได้กระสอบทราย
อยากได้กระสอบทรายมากั้นหน้าบ้านเพราะว่ารถมันวิ่งอ่ะรถวิ่งแล้วขึ้น
น้ำจะได้ไม่เข้าบ้านเนาะ
ค่ะ
เก็บเตาถ่านยัง เคยเห็นพาราลิมปิกป่ะ
อ้อมไปนี่ลึกนะ ไอ้ตักด้วย